เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณศูนย์การค้าแปซิฟิกพาร์คโรบินสันศรีราชา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี นายพลกรไข้ครวญ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ประธานในพิธี พร้อมด้วยนางสาวลลิตาสิงโตทอง เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี นายเอกสิทธิ์อ่ำชะอ้อน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี เขตอำเภอศรีราชา นายอภิชาติจันหอม ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวและกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี และนางสาวนิพาพรรัตนปิยนุช หัวหน้าฝ่ายการกีฬา ร่วมเปิดการแข่งขันกีฬาเทควันโด Chonburi Taekwondo Championship สองพันยี่สิบห้า โดยมีนายสำริดพงษ์วิรัตน์ เลขาธิการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดชลบุรีให้การกล่าวต้อนรับ โดยชมรมกีฬาเทควันโดจังหวัดชลบุรี ร่วมกับสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดชลบุรี และองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ร่วมกันดำเนินการ จัดการแข่งขัน โดยในครั้งนี้แบ่งการแข่งขันออกเป็นสองประเภท ได้แก่ประเภทต่อสู้และประเภทภูมิเซ่ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการเผยแพร่และส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน ได้พัฒนาการแข่งขันเป็นนักกีฬาที่มีคุณภาพ ห่างไกลจากอบายมุขและสิ่งเสพติด อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้นักกีฬาเทควันโด ได้พัฒนาก้าวไปสู่การเป็นตัวแทนทีมชาติไทยในอนาคต